สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระฤกวานิชครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศงานประมูลของสะสมระดับประเทศ หรือเรียกได้ว่าระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าได้เชิญนักสะสมนะครับทั่วโลกมาร่วมประมูลเอาของหายากกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนบัตรจะเป็นเหรียญหรือว่านะฮะอื่นๆนะฮะเงินตราโบราณอีกมากมายเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเข้าไปชมกันครับสำหรับนะครับทุกท่านที่จะมาร่วมประมูลนะครับก่อนอื่นนะครับก็จะต้องลงทะเบียนก่อน นะครับลงทะเบียนในการร่วมประมูลนะครับถ้าลงทะเบียนเป็นผู้ที่ประมูลแล้วนะครับก็จะมีป้ายนะครับซึ่งเป็นหมายเลขนะครับหมายเลขในการร่วมประมูลครับก็จะได้อย่างนี้ครับติดมานะฮะ จะได้อย่างนี้ติดมานะครับ อ่าแบบนี้ครับโดยนะฮะจุดที่ลงทะเบียนก็จะอยู่แถวๆหน้างานนะครับ และนะครับในงานเอื้อเสรีนี้นะครับก็จะมีนะครับบรรดานะฮะร้านค้าและก็คนที่นะเล่นของสะสมนะครับนำนะฮะของสะสมนั้นมาจำหน่ายครับจะมีหลายจุดนะฮะจะมีหลายจุดหลายร้านที่เอามารวมกันนะครับนะฮะก็มีของดีๆเด็ดๆครับเวลามาทีนะฮะหลายคนก็จะได้ของเด็ดๆกลับบ้านของดีๆของสะสมหายากที่จะเก็บไว้นะครับอย่างมุมนี้นะครับก็เป็นนะฮะของเฮียวูดดี้ Stamp and Coin นะครับก็จะมีสแตมป์นะครับนะเฮียจะเล่นเล่นเป็นพวกของสแตมป์เป็นเหรียญหมุนเวียนอ่าเหรียญหมุนเวียนเหรียญหายากต่างๆที่อยู่ในในตลับเกรดอย่างที่บอกนะครับว่าตลับเกรดก็คือจะมีหลายสถาบันมากที่รับเกรดเหรียญนะครับก็เราจะเห็นแบบนี้ฮะจะมีเกรดที่ที่บอกไว้ระดับ เอ็ม เอส หกสิบหก อย่างนี้ครับนั่นหมายความว่าเป็นเกรดที่ค่อนข้างจะสูงมากเรียกได้ว่าสภาพนี่คือแบบสุดๆเลยทีเดียวครับเหรียญทองคำนะฮะเหรียญทองคำ อ่าธนบัตรหายากธนบัตรโบราณต่างๆนะครับของเฮียนี่ต้องบอกได้ว่าสุดๆกันเลยทีเดียวนะฮะอะไรที่ใครไม่เคยเห็นนะวันนี้จะได้เห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบ ยกแหนบ ยกแหนบคือมาเป็นปึกๆมีเป็นปึกๆแล้วก็แบบที่เป็น สวยๆครับ แบ่งหน้าเดียว ระดับสวยๆโอ้นี่สุดๆจริงๆครับนะฮะแล้วก็แบงค์พันแบงค์พัน เนี่ยครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถนะติดต่อเฮียวูดดี้ได้ครับนะฮะสามารถเนี่ยลองหาข้อมูลนะครับติดต่อเข้าไปได้นะ สำหรับตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดของ เอ็น จี ซี นะครับซึ่งเป็นนะตัวแทนของสถาบันเกรดเหรียญเวลาถ้าคุณมีเหรียญเด็ดๆเหรียญหายากเหรียญสวยๆนะครับการเกรดเนี่ยสามารถช่วยเพิ่มมูลค่าของเหรียญได้สมมติว่าเหรียญบางเหรียญนะครับเล่นกันอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งแต่ถ้าเกรดแล้วได้ระดับที่สูงๆราคาอาจพุ่งขึ้นถึงหลักแสนเลยทีเดียวนะครับจะมีอย่างลงทะเบียนนะจะมีมีค่าส่งเกรดอย่างเงี้ยครับเหมือนมีค่าส่งเกรดมีข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งที่นี่นะครับถือว่าเป็นที่ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกกันทีเดียวไม่ใช่เพียงแค่คนไทยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะพาไปชมบรรยากาศการประมูลกันว่าข้างในนะครับมีอะไรกันบ้างแล้วก็เขากำลังประมูลแบบดุเดือดเข้มข้นกันแค่ไหนนะครับลองตามเข้ามาดูกันนะครับ สำหรับภายในงานนะครับก็จะมีนะครับบูธที่ร้านที่เขาจำหน่ายนะไม่ว่าของสะสมจะเป็นธนบัตรเงินตราโบราณของหายากอะไรต่างๆก็จะมาจัดบูธกันครับของหายากหลายอย่างทุกคนจะได้เห็นในงานนี้ครับยกตัวอย่างอย่างตรงนี้นะครับของราชาธนบัตรไทยนะครับก็จะมีธนบัตรหายากที่ผมบอกเลยว่านะครับอย่างคนทั่วไปอาจจะมองว่าเป็นของที่นะครับโอ้นะฮะอาจจะไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนแต่ที่นี่นะครับถ้าใครชอบนะครับลองเข้ามาดูได้ครับบอกเลยว่าระดับสุดๆหายากนะครับมีอยู่ที่นี่นะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นแบงค์ยี่สิบที่เป็นเลขแดงสภาพระดับคือไม่ผ่านการใช้นะครับสวยมาก สวยมากนะฮะระดับนี้นะวันหน้าแบบเก็บไว้วันหน้าเนี่ยจะมีราคาสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับครับ และก็ไม่ใช่เพียงแค่ธนบัตรสมัยรัชกาลที่เก้าเท่านั้นนะครับยังมีธนบัตรที่เป็นสมัยรัชกาลที่เจ็ดที่แปดอย่างที่ผมเคยบอกว่านะครับธนบัตรเนี่ยนะถ้าคนที่เขาเล่นจริงๆเนี่ยเขาจะมีเก็บไว้นะครับเป็นแหนบๆก็มีสภาพสวยๆก็มีเพราะว่าแหนบเก็บไว้เป็นแหนบๆยกปึกเนี่ยนะครับจะค่อนข้างจะหายากเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเอาไปนะเอาไปใช้แบ่งไปใช้น้อยคนนักที่จะเก็บแหนบๆเมื่อนะครับมีแหนบๆเป็นแบบแหนบขึ้นมาเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นครับยกตัวอย่างนะฮะ นี่คือเป็นแหนบๆเลยฮะเป็นแหนบๆ ไม่ใช่เพียงแค่เหรียญแค่นั้นที่จะสามารถส่งเกรดได้ ธนบัตรสามารถส่งเกรดสภาพสวยๆครับและเกรดที่ได้มานะครับจะเป็นการเพิ่มมูลค่า นะครับเพิ่มมูลค่าของธนบัตรด้วยครับมาอีกโต๊ะหนึ่งครับนะฮะสำหรับโต๊ะนี้นะครับเป็น Coin and Note Grading of Siam ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นของที่ระดับที่บอกเลยว่าหายากมาก ใครที่ชอบความหายากชอบเก็บแบบนะเลขสวยๆนะครับนะสามารถนะฮะติดต่อได้นะครับรับรองว่านะครับวันหน้าเนี่ยครับราคานี่คือขึ้นกระฉูดแน่นอนฮะอย่างแบบนี้ฮะ นะฮะอย่างอย่างที่เห็นอยู่นะฮะเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามสามสามนะครับสี่สี่สี่ห้าห้าห้าอย่างเงี้ยฮะ ผมบอกเลยว่าคนทั่วไปเนี่ยจะหายากมากครับจะหายากมากถือว่าเป็นระดับที่นะฮะ top top เลยทีเดียวนะฮะมาดูนะฮะอีกจุดหนึ่งนะครับนะฮะสำหรับจุดนี้นะครับบอกเลยว่านะครับนะฮะของหายากนี่เยอะมากนะเยอะมากนะฮะอย่างเช่น เหรียญทองคำนะฮะหลายคนนะฮะอาจจะไม่เคยเห็นเหรียญทองคำมาก่อนนะครับมาถึงจุดนี้ครับนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับเป็นของร้านนะครับกรแอนคอยนะครับนะฮะซึ่งนะฮะหลายคนก็จะรู้จักนะครับในวงการสะสมอยู่แล้วว่ามีของหายากนะครับเล่นของหายากเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าตรงนี้มีอะไรบ้างครับนี่คือเหรียญราชรุจิยาสมัยรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ท่านทรงพระราชทานให้กับผู้ที่ทำงานใกล้ชิดครับเหมือนเป็นบำเหน็จนะครับเป็นบำนาญนะครับก็ นะฮะเหรียญจะจะได้เหรียญไปนะครับซึ่งนะฮะเหรียญลาดรุจิยาเนี่ยนะครับสมัยนะฮะรัชกาลที่หกสมัยรัชกาลที่เก้าก็มีครับนี่เป็นพดด้วงนะครับสมัยรัชกาลที่สี่ครับตราพระมหามงกุฎครับซึ่งถือว่าเป็นพดด้วงที่หายากมากเพราะว่ามีขนาดนะหนักถึงสี่บาทหรือประมาณหกสิบกรัมนะครับพบเจอได้น้อยมากๆครับราคาปัจจุบันที่เล่นกันนะครับก็นะฮะ สวยๆนี่ก็ปาเข้าไปหลักแสนแล้วนะครับต่อก้อนนะฮะ มาดูในจุดที่เป็นของเก่าของโบราณนะครับนะฮะตรงนี้น่าน่าสนใจมากครับ เพราะว่าจะมีเครื่องเงินโบราณนะครับมีเครื่องที่เป็นเครื่องทองถมนะครับ เครื่องที่เป็นเงินเปียกทองนะครับของเครื่องใช้ต่างๆนะครับนะบางชิ้นมีอายุหลายร้อยปีเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยครับ สำหรับสถาบันเกรดเหรียญนะครับที่เป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับเวลามีนะเหรียญสวยๆนะครับต้องการที่จะเพิ่มมูลค่านะครับก็จะมีอีกหนึ่งสถาบันนะครับนั่นคือ พี ซี จี เอส นั่นเองนะครับไม่ใช่แค่ เอ็น จี ซี เท่านั้นครับแต่ก็ยังมี พี ซี จี เอส ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับตอนนี้ราคาไปไกลมากครับสำหรับเงินตราโบราณนะครับซึ่งผมเคยบอกแล้วว่าเงินตราโบราณเนี่ยราคาขึ้นทุกปีนะฮะทุกปีทุกเดือนแทบทุกวันเลยก็ว่าได้นะฮะตอนนี้นะครับบอกเลยว่าราคาไปแรงจริงๆนะฮะ หลังจากที่เราประมูลของเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรานะครับจะเอาหมายเลขของเราเนี่ยไปเช็คว่าเรานะครับประมูลได้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวก็ตามมาดูแล้วกันนะครับอ่าอันนี้คือยอดออกมาแล้วครับยอดของผมก็จะอยู่ที่ประมาณสามแสน ไม่ถึงล้านราคาที่ประมูลได้คือประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับก็จะมีรวมนะครับภาษีนะครับรวมภาษีนะครับเอ่อนะฮะสิบแล้วก็นะครับแล้วก็บวก แวต อีกนะครับนะฮะเอ่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบสาม นี่คือราคาที่ต้องบวกไปนะครับก็จะเป็นอยู่ประมาณ สามแสน บาทนั่นเองครับครับปรากฏว่าตอนนี้ก็รอดแล้วครับตอนแรกผมยังคิดเลยว่าผมอาจจะต้องไปทำงานทำอาชีพเสริมเพื่อหาเงินมาจ่ายเขานะครับเพราะว่าอาจจะไปราคาอาจจะเกินวงเงินที่นะครับเนี่ยอีเจนะครับภรรยาให้มานะครับโอเคครับอันนี้เมื่อเมื่อได้บิลแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายเงินครับพอจ่ายเงินแล้วก็จากนั้นก็ไปรับของหลังจากที่ประมูลเสร็จนะครับนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือมาจ่ายตังค์ สำหรับเงินตราที่เป็นตัวเด่นๆของวงการนะครับแล้วก็นำมาประมูลในรอบนี้นะครับส่วนใหญ่นะผมเก็บมาได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นพดด้วงสมัยอยุธยานะครับที่เป็นตราห้าจุดครับเรียกได้ว่าห้าจุดที่สวยมากนะฮะสวยมากก็ปกติจะรับซื้ออยู่ประมาณ ห้าหมื่น ขั้นต่ำครับก็ได้มาในราคา หกหมื่นสอง หกหมื่นสองพัน รวมภาษีนะครับอีกประมาณ หกพัน กว่าบาทแล้วก็จะรวมประมาณเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น เลยทีเดียวนะหนึ่งก้อนนะครับแล้วก็จะมีก้านบัวนะครับซึ่งหายากมากนะฮะหายากมากแล้วก็ผมได้มาหนึ่งก้อนนะครับในราคาก้อนละ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทถ้ารวมภาษีอีกประมาณนะประมาณ ห้าพัน บาทก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ก็อยู่ในเรทที่คิดไว้เพราะว่าตอนแรกเรทของผมจะอยู่ที่ประมาณคิดว่าน่าจะซื้อได้ประมาณ ห้าหมื่น นะครับแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวนะครับของทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาภาพให้ชมอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรที่ได้มาบ้างนะครับ หมดหรือยังครับหมดแล้วนะฮะก็จบแล้วนะครับสำหรับการประมูลของสะสมหายากนะครับกับงานเอื้อเสรีนะครับซึ่งที่เอื้อเสรีเนี่ยเขาจะจัดนะปีหนึ่งแล้วแต่ช่วงมีสอง สามหรือบางทีสี่ครั้งก็มีนะครับนะก็ ทุกครั้งเนี่ยจะจัดกันที่โรงแรมนารายณ์นะครับก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลว่ามีการประมูลอะไรเมื่อไหร่นะฮะถ้าถึงช่วงเวลาเนี่ยผมก็จะเอาข้อมูลไปโพสต์บอกแล้วก็ สามารถไปติดตามได้ใน เฟซบุ๊ก ของเอื้อเสรีนะครับนะก็เขาจะมีข้อมูลบอกแล้วก็หรือ ค้นหาข้อมูลทางเว็บไซต์นะครับจะมีข้อมูลของหายากต่างๆอะไรที่นะหลายคนไม่เชื่อหรืออะไรที่นะฮะ หลายคนด่าๆผมมาเนี่ยว่าผมรับไปทำบ้าอะไรเหรียญเนี่ยผมรับไปทำบ้าอะไรทำไมเหรียญมันราคาสูงขนาดนั้นขนาดนี้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับว่าเนี่ยนะฮะมีคนที่นะเขาเล่นเหมือนกับผมอีกเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่ผมที่เล่นคนเดียวซื้อมานะผมซื้อมาผมขายไปก็ได้กำไรแน่นอนแล้วก็มีราคาที่เป็นเอ่อที่เนี่ยครับเขานะครับเหมือนกับว่านะครับเป็นข้อมูลแบบนะฮะยันราคาไว้นะครับว่าประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะโอเคขอบคุณมากนะครับเอาไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะฮะคราวหน้านะครับได้มาประมูลอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาคลิปมาให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะการประมูลอีกครั้งว่ามีอะไรบ้างนะครับขอบคุณมากครับผม
ร้อนเงิน อยากได้เงินทุนตั้งตัว เริ่มธุรกิจใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ ทุนการศึกษาค่าเทอมบุตรหลาน ของมีค่าในบ้านท่านมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ร้านปาหนัน รับซื้อของมีค่าทุกชนิด เศษทองคำ ทองเค เครื่องเงิน เครื่องเพชร เหรียญหายาก เหรียญนิยม ธนบัตรโบราณ เงินตราโบราณทุกประเภท ของเก่าให้ราคาสูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศ สนใจส่งภาพประเมินราคาเริ่มต้นได้ที่ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปด หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม